เชื่อว่าแฟนๆนะคะของวงร็อกรุ่นใหญ่ Rolling Stone เห็นแล้วก็อยากจะเป็นเจ้าของแน่นอนค่ะเหรียญ5ปอนด์รุ่นใหม่ของอังกฤษนะคะเหรียญรุ่นนี้ค่ะเป็นเหรียญที่ทางโรงกษาปณ์หลวงของอังกฤษผลิตขึ้นเพื่อร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสที่วง The Rolling Stones นะคะมีอายุครบ 60 ปีในปีนี้ต้องบอกว่าความพิเศษของเหรียญที่ระลึกรุ่นนี้ค่ะนอกจากจะมีการพิมพ์ลายสมาชิกในวงนะคะทั้งมิกแจ็คเกอร์ คีธ ริชาร์ดส์นะคะโรนี่วูดและมือกลองผู้ล่วงลับชาลีสวัตแล้วก็ยังเป็นเหรียญรุ่นท้ายๆของปีค่ะที่ด้านหลังเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ที่เสด็จสวรรคตนะคะเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา งานนี้ The Rolling Stone บอกว่ารู้สึกดีใจเป็นเกียรติอย่างมากค่ะที่ได้รับคัดเลือกให้เป็น แบบให้กับเหรียญที่ระลึกในวาระที่วงมีอายุครบ 60 ปีพอดี ซึ่งเหรียญของพวกเขานะคะยังนับเป็นเหรียญรุ่นที่ 5 ค่ะในรุ่น Music Legends นะคะของโรงกษาปณ์หลวงอังกฤษต่อจากเหรียญที่ระลึกของวง Queen Elton John David Bowie และ The Who ค่ะ The Rolling Stone ฟอร์มวงกันมาตั้งแต่ปี 1962 นะคะนับว่าเป็นวงร็อกที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกวงหนึ่งก็ว่าได้และเป็นหนึ่งในศิลปินที่มียอดขายสูงสุดในประวัติศาสตร์ของอังกฤษค่ะโดยช่วงต้นปีที่ผ่านมาทางไปรษณีย์ของอังกฤษได้มีการจัดทำสแตมป์ชุดพิเศษนะคะเพื่อเป็นเกียรติแก่วงนี้ด้วยในวงที่มีโอกาสครบรอบ 60 ปีเนี่ยแหละค่ะ